สวัสดีตอนเช้าวันศุกร์นะคะพี่น้องจ๋า นี่ค่ะ เอาดอกไม้สวยๆมาให้ชมกันนะคะพี่น้องจ๋า ยายอีซื้อมาเมื่อวาน นี่ค่ะ ดูค่ะ โอ้หอมค่ะ หอม สีสวยมากเลยค่ะ เห็นไหมคะนี่ สีสวยมากเลยค่ะ พี่น้องจ๋า โอ้ยสวยค่ะนี่ สีสวยมากเลยค่ะ ดูสิคะ ยายอีซื้อมาเมื่อวานค่ะ โอ้ยสวยค่ะ ดูค่ะ สวยมากเลยค่ะ ดูใกล้ๆนะคะ พี่น้องจ๋านี่ นี่ค่ะ โอ้ยดูเสีย สีสวยมากเลยค่ะนี่ นี่ นี่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้องจ๋า ดอกไม้ยายลิ ต้นไม้ยายอีทเลี้ยงไว้ที่บ้านนะคะ นี่ค่ะ แต่ไม่รู้หรอกว่าต้นอะไรนะคะ พี่น้องจ๋า เห็นเขาสวยใบเขาสวยดี ก็เลย ก็เลย ซื้อมาเลี้ยง ดูเล่นค่ะพี่น้องจ๋าดีค่ะ ดูใบเขาสิ สวยงามมากเลยค่ะพี่น้องจ๋าดูค่ะ อันนี้ ต้นรวยไม่เลิกค่ะพี่น้องจ๋ายังไม่ออกดอกเลยค่ะ ปีนี้ยังไม่ออกดอกเลยค่ะนี่ แต่งามค่ะงามมากเลยค่ะพี่น้องจ๋าดูค่ะนี่ งามมากเลยค่ะนี่ค่ะ ดูค่ะ นี่ค่ะ งามมากเลยค่ะพี่น้องจ๋านี่ เขาชอบแดดอ่อนๆตอนเช้าๆค่ะพี่น้องจ๋านี่ รวยไม่เลิกค่ะ งามค่ะ เขากำลังแตกใบอ่อนนี่ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะพี่น้องจ๋านี่ อันนี้บอนนะคะ พี่ พี่น้องจ๋า อันนี้บอนค่ะ แต่บอนอะไรยายอีทไม่รู้นะคะ พี่น้องจ๋า ดูค่ะ เขาเหมือนกระดาษ ดูค่ะ เหมือนของปลอม แต่ของจริงนะคะ พี่น้องจ๋า แต่ยายอีทไม่รู้หรอกค่ะว่าบอนอะไร เขากำลังแตกขึ้นมาอีกแล้วค่ะ พี่น้องจ๋านี่ นี่ค่ะ นี่ค่ะกำลังแตกเขาเคยมีดอกให้ดูนะคะพี่น้องจ๋า แต่ว่า มันไม่ทันบานค่ะ ตายก่อน <laughs> ดูค่ะพี่น้องจ๋าดูค่ะ แต่ยายอีทไม่รู้นะคะว่าบอนอะไรค่ะ ยายอีทเอาเปลือกไข่ใส่ค่ะดูค่ะ เพราะแมลงเยอะมากก็เลยเอาลองเอาเปลือกไข่ใส่ดู ดูค่ะพี่น้องจ๋ากำลังแตกอ่อนขึ้นมาอีกแล้วค่ะนี่ นี่ค่ะ กำลังแตกขึ้นมาอีกแล้วค่ะนี่ นี่ค่ะพี่น้องจ๋า กำลังแตกอ่อนๆขึ้นมาอีกแล้วค่ะนี่ ดูค่ะ แต่ยายอีทไม่รู้นะคะว่าเขาชื่อบอนอะไร ดูใกล้ๆใบเขาสิคะ นี่ค่ะ ดูค่ะนี่ นี่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้องจ๋า นี่ค่ะ